สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน สวัสดีนะครับผม วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะฮะ เป็นแกงอ่อมเนาะ กระดูกหมู ก็จะมีหลายๆ อย่าง นี่เลย วัตถุดิบ ต้ม รอให้หมูสุก เดี๋ยวเราจะใส่นี่ลงไปเลยนะฮะ รอสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันตอนต่อไปครับ ตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ฟักทองลงไปก่อนเนาะ มันมีฟักทองมีบวบลงไปก่อน ให้ฟักทองมันสุกก่อน หรือว่าหมากอึนั่นนะเนาะพี่น้องเนาะ สูตรไผสูตรมันเด้อ บ่ว่ากันเนาะ ก็บ่ได้แยกนะ มัดรวมเลยครับ มัดรวมเลย กระจายเอาทีละอันจังซี่ละ เดี๋ยวเราค่อยเอาเห็ดลงทีหลังเนาะ ไชเท้าลงไปก่อน รอสักพักหนึ่ง ฟักทองมันสุก เดี๋ยวเราค่อยเอาพวกนี้ลง รกรุงรังมากเลย ห้องครัว <laughs> คนๆ แล้วก็ซิมเบิ่ง แซ่บครับผม ตอนนี้ก็เราก็จะเอาเห็ดลงเนาะ เห็ดเข็ม เห็ดอะไรนี่นะ หลายๆ อย่าง หนูหูในก็มีนะ มัดรวม ปิดฝา แซ่บๆ คนเดียวเลยครับ แซ่บๆ คนเดียวเลย ตอนนี้เห็ดสุกแล้วเราก็เอาพวกนี้ลงไป แมงลักหรือผักอีตู่นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ปิดฝาแล้วก็ตอนต่อไปใส่กินกัน ต้องคนมันดอก มันสิเสียกลิ่น โอเคครับ เดี๋ยวรอตอนสุกทีนี้ สบายดีเด้อ สวัสดีนะครับทุกคน มาครับทุกคนกินข้าว นี่ เอาลงมาดู เป็นไง น่ากินไหม อร่อย ไม่แพ้ใคร กินคนเดียวนะครับ แซ่บ แกงอ่อม ส้มแกงหน่อไม้เนาะ อยู่คนเดียว กินคนเดียว ไปไหนก็คนเดียว แซ่บ ร้อนมาก ฮ้อน มวยก็อยากเบิ่ง คลิปก็อยากอัด ข้าวก็อยากกิน โอ้ ส่อขนาดชีวิต อันนี้คือซี่โครงหมูนะครับ มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกันเด้อ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายมื้อเติบ หยุด 3-4 มื้อ เจ็บขาย่างบ่ได้ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ได้หยังกินแลงเนาะทุกคนเด้อ เป็นไง สิเจ้าว่าจั่งใด สีสันในกล้องกับตัวจริงบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อ อันนี้ก็กล้องสด แต่ว่าอยู่ข้างนอกนี่สดกว่า เป็นแนวใดก็ติชมมาได้เด้อทุกคนเด้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆ บ่มีคนเบิ่งก็สิเฮ็ด วันก่อน วันศุกร์เนาะ วันศุกร์ ไปหาลูก หาลูกสาว แล้วก็ไปหาย่างไอคอนสยามนำ หาเบิ่งโทรศัพท์ แล้วก็ไปย่างอิหยังนะ เซียร์รังสิต เซียร์รังสิต แล้วก็มื้อต่อมาไปไอคอนสยาม ลงคลิปไปอยู่ บ่ค่อยมีคนเบิ่งดอก จั่งใดก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อ ส่วนคลิปนี้ก็สิขอกินข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังหลาย ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับ โชคดี บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดซับ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ สบายดี สาวญี่ปุ่นนั้นสวยจริงเลย น้ำเงิน นี่ไง ว้าว น่ารักจังเลย